สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับซึ่งสัปดาห์นี้ก็ต้องบอกว่าจะเป็นลีกรองหน่อยนะครับเพราะว่าเข้าสู่ในช่วงเบรกของทีมชาตินะครับเริ่มมาที่คู่แรกครับเราไปกันที่เซอร์เบียครับเป็นซุปเปอร์ลีกาของเซอร์เบียในเวลาตี 1ครับโนวีพาซ่านะครับจะเปิดบ้านครับพบกับทางด้านเซเลนซิก้าครับซึ่งเจ้าถิ่นครับทางด้านโนวีอันดับที่9ครับส่วนเซเลนซิก้านั้นอยู่อันดับที่8ครับคะแนนเท่ากันครับที่35คะแนนครับจาก27เกมครับเกมล่าสุดนั้นทางด้านโนวีนั้นก็บุกไปแพ้ปาริซานมา 3-2 นะครับขณะที่ทางด้านเซเรนิก้านั้นชนะมา2เกมรวดครับเกมล่าสุดบุกชนะบิโอกาสมาครับ2-1ครับคู่นี้ก็บอกว่าถือว่าผลงานโดยรวมแล้วสูสีครับแต่ว่า head to head นั้นทางด้านโนวีนั้นดีกว่านะครับก็เชื่อว่าเกมนี้โนวีก็น่ามีโอกาสครับเปิดบ้านเอาชนะทีมเยือนครับเซเรนิก้าไปครับ2-1ครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ลีกของโรมาเนียครับเป็นลีกาวันนะครับซึ่งเซฟซี่ครับจะเปิดบ้านพบกับด้านบูซัวครับเซฟซี่เกมล่าสุดบุกไปแพ้เปโตรูมาครับ1-0นะครับส่วนบูซัวนั้นก็บุกไปแพ้เซฟอาคุชมา6-0ครับคู่นี้เจ้าถิ่นผลงานดีกว่านะครับเซฟซี่ระยะหลังครับแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้เซฟซี่จะใส่ความเป็นเจ้าบ้านครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านทีมเยือนครับบูซัวไป2-0ครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นเกมในเซกุนดาลิก้าของสเปนนะครับกาเซยอนครับจะเปิดบ้านพบกับเดปอร์ติโวลาคอรุญญานะครับกาเซยอนเกมล่าสุดบุกไปแพ้เอลเช่มา 3-1ครับส่วนลาคอรุญญานั้นเสมอกอร์โดบามา 1-1 และลาคอไม่แพ้ใครมา3เกมติดนะครับคู่นี้ไม่ว่าคาเซยอนจะเป็นเจ้าถิ่นนะครับแต่ว่าเดปอร์ติโวลาคอรุญญาก็จะได้เรื่องของความเก่านะครับเชื่อว่าเกมนี้น่าจะบุกไปเสมอคาเซยอนได้ครับคู่นี้น่าจะเสมอกันครับคาเซยอนกับเดปอร์ติโวลาคอรุญญาครับ1-1จากนั้นครับเราก็ไปกันที่ช่วงเช้าเลยครับเวลาตี 5นะครับซึ่งเป็นฟุตบอลลีกของอุรุกวัยครับคู่แรกครับเซโรลาโก้ครับพบกับทีมเซโรนะครับเซโรลาโก้ในล่าสุดบุกไปแพ้วันเดอร์เลอร์มาครับ0-3ขณะที่ทางด้านเซโรเปิดบ้านเอาชนะจูเวนตูเด้มาครับ2-1นะครับคู่นี้ถือว่า head to head นั้นทีมเจ้าถิ่นครับเซโรลาโก้นั้นดีกว่านะครับและเกมนี้ได้เล่นในบ้านครับพวกเขาก็มีโอกาสที่จะใช้ความได้เปรียบในการเล่นในบ้านเอาชนะทางด้านเซโรไปได้ครับ2-1คู่สุดท้ายครับลิเวอร์เพลทจะเปิดบ้านครับพบกับทางด้านบอสตันริเวอร์นะครับลิเวอร์เพลทล่าสุดเสมอนาเซียนามา 3-3 ครับขณะที่บอสตันริเวอร์นั้นบุกไปแพ้บาเอียมา 1-0 ผลงานไม่ดีกันทั้งคู่ครับลิเวอร์เพลทนั้นก็น่าจะใส่ความได้เปรียบเสียงเชียร์เล่นในบ้านครับเอาชนะคู่ต่อสู้ครับอย่างทางด้านบอสตันริเวอร์ไปได้ครับ 2-0 ในเกมนี้ครับนี่ก็เป็นทรรศนะฟุตบอลครับของค่ำคืนนี้ครับ